สาเหตุที่คนยิงแอดแล้วถือก,กันวงเงินบ่อยๆเกิดขึ้นย้อนสาเหตุอย่างจากที่ครูตุ๊กตาเบิ่งแล้วเนาะมันมีอยู่สองสาเหตุที่ได้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นหนึ่งคือคนที่ไปยิงแอดหานาคนที่เป็นมือใหมท่ทีบอ,อยังบวกู้เรื่องแอดอีกอย่างพอประมาณเห็นเวลาที่เข้าไปปุ๊บมันบอแล้วก็จะหมัก เติมเงินเข้าในบัตรหันน้อยเกินไปน้อยเกินไปจนเหดให้แบบว่า a c e b o o k บ่เส่อใจว่าตัวเจ้าเองนี่จะมีความสามารถจ่ายเงินค่าโฆษณาให้กับ Facebook ได้แท้ว่ะมันก็เลยเหดให้ Facebook นี่กันวงเงินเจ้าไว้ก่อนสิ่งที่ตุ๊กตาจะแนะนํานะเป็นไผทีจะเริ่มเข้าวงการยิงแอดเป็นไผทีกําลังที่จะเหตสิ่งนี้คือแนะนําให้เจ้านี่นะเติมเงินในบัตรของเจ้าอย่างน้อย50ดอนอย่องน้อยนะเพราะจริงแบบมือลห5ดอทแลเติมแต่15ดอทอย่างซี่นะอันเนี้ยบบได้บ่ถึก ต้องเด็ดขาดมันจะได้เจ้าถึกกันวงเงินแน่นอนเจ้าจะเป็นลูกค้าที่เฮ็ดให้แบบ a c e b o o k บ่เสืยใจนะว่าเจ้าจะมีความสามารถมาจ่ายเงินมาเป็นคู่ค้ากับขาเจ้าได้แทบวะยังน้อยเติมเงินเข้าไป50ดอนแต่ทีนี้สมมติว่าเจ้าเองจะยิงมือละ50ดอนแต่เจ้าผัดเติม50ดอนแล้วเจ้าจะยิงมือ50ดอนจงซี่กับ่ได้อีกไหนเจ้าต้องเติมให้มันเกินค่าที่เจ้าจะยิงกับ f a c e b o o k ฉะนั้นตรงนี้ เฟซบุ๊กกัเลยกันวงเงินถ้าไผ่มีพฤติกรรมแบบนี้ครู School จึงบอกว่าเวลาที่ยิงแอนธนะเฮายาสุกระจอกเฮาต้องเป็นคนที่แบบใจจ้องไงแด้ จต้องใหญ่เลยบางคนอีกเติม10ดอนเส้าดดนแล้วไปยิงโดนคนกลุ่มนี้เนาะอ่ะแล้วต่อมาคือกลุ่มคนที่มักลืมเปิดระบบออนไลน์คนที่มักลืมเปิดระบบออนไลน์นี่แมนเวลาเธาจะยิงแอดนี่เราต้องไปเปิดระบบออนไลน์อยู่ในบัตรมาสเตอร์การ์ดก่อนมันบ่แต่ว่าบางคนเนี่ยมักลืมมักลืมเปิดก่อนที่จะไปยิงพอไปยิงปุ๊บ a c e b o o k หักเงินบได้ถึงแม้เจ้าจะมีเงินในบัญชีกระติ๋งแต่ Facebook มันหักเงินบได้มันบอกว่าชำระเงินไม่สำเร็จชำระเงินไม่สำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าเกิน3ครั้ง เจ้าถือกันวงเงินอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วหะนะผู้ใดที่จะยิงแอดต้องบึงความเรียบร้อยให้ดีครูจึงบอกว่าเวลาที่ยิงแอดเนาะถ้าว่าบบอยากมีปัญหาเรื่องพวกนี้จงไปเปิดบัตรเครดิตถ้าเจ้าเปิดบัตรเครดิตนี่เจ้าจะบบมีปัญหาอีย่างเลยเปิดเป็นบัตรเครดิตมาผูกบัตรกัาแฟบวกแล้วก็ยิงจะบุมีปัญหาเรื่องกันวงเงินเกิดขึ้นเลยเด็ดขาดถ้าผ่ายทีโบอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็อ เหตแบบที่คูตุกตาว้านณะตรงนี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะส่วนผ่ยทีอย่างเฮียนฮู้วิธีการยิงแอดให้มันถึกต้องวิธีการ h i ค content ให้มันถึกใจและปิดการขายแนวไดให้ลูกค้าซื้อสามารถที่จะเข้ามาเฮียนในคอสนี้ได้เลยเป็นคอร์ยิงแอดต่างให้ดังเลยเต่งคอสนี้ครูสอนนังเฮียนมาหล่ต่อหลายคนที่ลคยคนประสบผลสําเร็จในคอสนี้มาแล้วถ้าผ่ยทีอยางฮู้เลิกฮู้จิงเกี่ยวกับแอดเฮตดจังไหนให้มันได้ยอดขายปังๆเห็ุแนวไดสามารถพิมพ์เขาว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอนมินได้เลยเนาะส่วนผ่ยที่ทักเข้ามาทางเพ แล้วมีแอดมินถามหลายก็บ่ต้องแปลกใจเด้อเพราะว่าทางเพจของครูทุกตานี่บ่าได้หับทุกคนที่เข้ามาเฮียนนําแต่เขาจะคัดเลือกคนที่มีเค่มีเข้ากันและเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วเท่านั้นจึงรับฉะนั้นแล้วถ้าแอดมินถามหลายความข้อมูลหลายอันนี้ก็คือเรื่องปกติเด้ออย่าเฝ้ารำคาญแล้วกันเนาะถ้าหากว่าใจถึงพึ่งได้ก็มามาลุยกันเนาะ